สวัสดีค่ะพบกับอิมอีกแล้วที่ช่องอิมมาเล่านะคะ คลิปนี้จะเป็นเทคนิคของการตัดต่อคลิป ระหว่างคลิปที่ 1 กับคลิปที่ 2 อิมได้แรงบันดาลใจมาจากคุณแม่รุ่งทิพย์เสน่ห์วงศ์นะคะ คุณแม่รุ่งทิพย์เสน่ห์วงศ์ชอบทำอาหารประเภทปลาเพราะท่านกินได้เฉพาะปลาหมูก็ไม่กินไก่ก็ไม่กินนะคะเมื่อเช้าเนี่ยเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเจอแบบ เฮ้ยวันนี้น่ากินมากแล้วอาหารมันหลากหลายมันมีครบ5หมู่เลยนะไม่ว่าจะเป็นปลานึ่งนะคะเป็นโปรตีนแล้วก็จะมีแจ่วปลาร้าซึ่งเป็นอาหารที่แบบ เป็นเราชอบไงมีผักสดมีผักลวก มีแจ่วพริกสดแล้วก็มีกล้วยน้ำว้านะคะที่เป็นให้คุณค่าทางโภชนาการเยอะมากกล้วยน้ำว้าเนี่ยนะคะทุกคนแล้วก็จะมีข้าวเหนียวที่เป็นคาร์โบไฮเดรต เดี๋ยวเพื่อนๆมาเปรียบเทียบว่าอิมจะตัดต่อจากคลิปที่1กับคลิปที่2แบบไหนแล้วอิมเลือกคลิปที่ไหนมาทำการตัดต่อแล้วคลิปที่ได้จากการตัดต่อนั้น เป็นลักษณะยังไงนะคะ ไปดูกันเลย โอเคเพื่อนๆสังเกตเห็นคลิปที่1สักครู่ไหมคะ คนที่จับอาหารคือช่างภาพมืออาชีพเลยนะคะระดับตำนานเลยนะคะ ซึ่งมันใช้ไม่ได้มันเป็นลักษณะของอะไรเห็นไหมข้อสังเกตคือเห็นแขนเห็นต้นแขนนะคะเขาไม่รู้ว่าการนำเสนองานคืออาหารเขาก็จะเอามาแป๊กแป๊กแป๊กและจะมีเสียงแป๊กแต่นี่ก็คือ
เอามาวางทางนี้ด้วยนี่ทางไกลๆมันจะหนักข้างนั้นเกินไป
เห็นไหมเป็นมืออิมใช่ไหมอิมจะวางลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่อยๆค่อยๆเอาเข้ามานะคะไม่ได้แบบทำภาพแบบเหมือนภาพช้านะอิมทำสโลเองทำสโลที่มือเองเพื่อที่จะ
เข้าตรงไปเดี๋ยวกล้อง
ให้เห็นว่าเอ๊ะอาหารที่ เตียงอันเนี้ย มันมีอะไรให้ทานและมันน่าทานยังไงนะคะนี่เลยเป็นรูปแบบที่อิมเลือกคลิปที่2นะคะ
Me olho no espelho, passo um batom vermelho e vou.
โอเค เนื้อหานี้ก็จะเป็นการทำแอนิเมชันจากตัวอักษรนะคะทุกคน เรามาดูกันเลย แอนิเมชันก็คือภาพเคลื่อนไหวนะคะ เห็นไหมคะ ตัวอักษรแต่ละตัวจะมีภาพเคลื่อนไหวที่มีหลากหลายสไตล์แล้วแต่เราเลยค่ะ ตัวนี้อิมจะเป็นภาพที่เลื่อน จากซ้ายมายังขวานะคะ เห็นไหมคะ ปลานึ่งแจ่วปลาร้ารสมือแม่ผักสดเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผักลวกแจ่ว แจ่วตัวนี้จะเป็นแจ่วพริกสดก็จะเป็นเหมือนพิมพ์ดีดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเลื่อนแบบนี้ ตัวนี้ก็จะฟึบขึ้นมากล้วยน้ำว้าแล้วก็ข้าวเหนียว นี่นะคะแอนิเมชันจะแตกต่างกันนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ว่าเราสามารถออกแบบดีไซน์คลิปของคุณเนี่ยให้มีหน้าตาแบบยังไงก็แล้วแต่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมคลิปที่อิมตัดต่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ เปรียบเทียบกันดูนะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เห็นอะไรบ้างคะ ยากนะคะ จะเริ่มจากตรงไหนอะถ้าไม่มีความรู้จะเริ่มจากตรงไหนคะ เพราะเนื้องานมันเยอะมากๆเลยนะคะ มีทั้งแอนิเมชันลูกเล่นมากมาย มีทั้งปก มีทั้งอารมณ์ของงาน มีทั้งฟอนต์ มีทั้งการออกแบบรูปแบบงาน ว่าเราจะออกแบบออกมายังไง ถ้าเพื่อนๆไม่มีความรู้แล้วเพื่อนๆจะเอาอะไรไปขายคะ ขายได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ อาชีพหมอ อาชีพครู อาชีพทนาย หรือแม้กระทั่งนะคะ ช่างซ่อมนาฬิกายังต้องขายอะไรทุกวันนี้ก็เขาต้องนำเสนอสื่อไง สมมติว่าการซ่อมนาฬิกาอะเขาต้องการ present ตัวเอง ถ้าเกิดว่าโลกออนไลน์เห็นเขาเนี่ยเขาก็ต้องไปซ่อมกับช่างคนนี้ใช่ไหมบริเวณที่เขาจะทำการโฆษณาเนี่ยนึกออกมาพอนึกภาพออกมา เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีความรู้เรื่องนี้ คนที่รู้ดีที่สุดตอนนี้อยู่ข้างๆคุณคือใครนะคะ อยู่ข้างคุณคือใครไม่ต้องเป็นอิมก็ได้ไม่ต้องเป็นอิมก็ได้ เป็นใครก็ได้นะทุกคนนะ อันนี้ฝากไว้เป็นแง่คิดดีๆว่ามันต้องเข้าสู่ตลาดออนไลน์เริ่มจากใครก็ได้อย่างเช่นครูต่ายมาถามว่าเฮ้ยอิมมันก็น่าสนใจนะเว้ยเกิดว่าแบบตัดต่อคลิปเนี่ยเป็นสื่อการสอนให้เด็กอนุบาลอย่างเงี้ยก็อยากมีความรู้เรื่องนี้ไงเขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่ต้องแบบอาศัยบางอย่างกับคนอื่น เช่น กับคนที่รู้ อิมก็ต้องอาศัยบางอย่างกับคนอื่น กับคนที่รู้มาก่อน เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเรียน ทุกคนต้องเรียนนะคะ การศึกษานั้นอายุเท่าไหร่คุณก็เรียนได้ นึกออกไหมจ้านึกออกไหมจ้าเดี๋ยวไปดูเก็บตกกันนะ มีเก็บตกด้วยนะ <laughs> โอเค บ๊ายบายไปก่อน ฝากกดไลค์ด้วยนะ ถ้าเป็นประโยชน์กดแชร์ยิ่งจะดีนะคะ เป็นประโยชน์นะคลิปเนี้ย โอเคไหมบ๊ายบาย นี่จะเป็นเก็บตกนะคะ ความน่ารักของคุณยายก็คือคุณยายหยุดกับคุณยายเบาะนั่นเองยายหยุดก็จะเป็นพี่สาวยายเบาะยายเบาะเป็นแม่อิมเองนะคะ คุณแม่รุ่งทิพย์นะคะ คนนี้แหละค่ะ คนที่เก็บภาพเนี่ยค่ะ คนที่เก็บภาพค่ะ